โอเคครับผมวันนี้นะครับมาขอสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ครับก็กลับมาอยู่ผมช่อง Home Six กันอีกครั้งหนึ่งครับผมนะซึ่งวันนี้นะเราก็มาอยู่กันในเกม NARUTO Ultimate Ninja Storm ครับผมนะ ซึ่งวันนี้นะผมก็จะมาทำการสอนเล่นเกม NARUTO Ultimate Ninja Storm ภาคนี้กันครับผมนะว่า มันเล่นยังไงครับผมนะคือบางคนเนี่ยอาจจะเคยเล่นในคอมนะผมนะพอเกมนี้เนี่ยมาอยู่ในมือถือก็ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงครับผมนะปุ่มต่างๆมันคือปุ่มอะไรอย่างนี้นะ วันนี้นะผมก็จะมาบอกนะครับผมนะว่าเกมนี้เนี่ย มันเล่นยังไงมีปุ่มอะไรบ้างครับผมนะโอเคครับผมเราไปเริ่ม กันที่ปุ่มกันก่อนครับผมนะว่าปุ่มเนี่ยมันมีความหมายอะไรบ้างครับผมนะแล้วมันใช้อะไรยังไงบ้างครับผมนะโอเคครับ <coughs> โอเคครับผมนะเรื่องปุ่มครับผมนะ ก็จะมีปุ่ม อยู่ประมาณนี้ครับผมนะซึ่ง ปุ่มทางขวามือเนี่ยก็จะเป็น จอยแพดนะควบคุมนะเป็น ควบคุมการเดินการวิ่งของตัวละครนะผมนะทางซ้ายมือครับผมนะแล้วก็ ทางขวามือครับผมนะก็จะมีอยู่5ปุ่มนะครับผมนะผมจะ พูดถึงปุ่มตรงนี้ก่อนนะผมนะ ผมจะพูดถึงปุ่มที่อยู่ทางด้านล่างขึ้นไปครับผมนะ โอเคนะปุ่มรูปเท้าตรงนี้ครับผมนะเป็นปุ่มกระโดดนะครับผมนะเป็นปุ่มกระโดดนะแล้วก็เกมนี้เนี่ยมันกระโดดได้แค่ step เดียวแล้วผมนะกระโดดได้แค่แบบยังไงอะกระโดดได้แค่แบบ ทีเดียวครับผมนะมันไม่มีกระโดด2ต่อนะ ซึ่งปุ่มวิ่งนี้เนี่ย หรือปุ่มกระโดดนะถ้ากดกระโดด2ทีมันจะเป็นการ พุ่งไปข้างหน้าครับผมนะถ้ากดทีเดียวมันก็จะกระโดดครับผมนะแต่ว่าถ้ากด2ทีติดๆเนี่ย มันจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้ครับผมนะมันจะไม่มีกระโดด2 step นะแบบตึกตึก กระโดดได้สูงขึ้นอะไรแบบนั้นไม่มีครับผมนะกระโดด2กด2ทีมันจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะครับผมนะก็จะประมาณนี้ครับนะ แล้วก็ ปุ่มที่2ครับผมนะก็จะเป็นปุ่มดาวกระจายนะครับผมนะเวลาเรากดใช้เนี่ย ตัวละครของเราเนี่ยก็จะทำการปาดาวกระจายไปหาศัตรูครับผมนะกระจายประมาณนี้นะมันมีอยู่แค่นี้นะปุ่มนี้นะแค่ปาดาวกระจายครับผมนะ ปุ่มที่3นะผมนะเป็นรูปไฟนะแต่ผมเรียกว่าปุ่มจักระนะปุ่มนี้ครับผมนะเป็นปุ่มชาร์จจักระนะครับผมนะ ซึ่งปุ่มนี้เนี่ยถ้ากดค้างนะมันจะเป็นการชาร์จจักระครับผมนะถ้าตัวละครที่เราเล่นเนี่ยจักระมันหมดนะครับผมนะเราก็ทำการกดค้างครับผมนะตัวละครก็จะทำการชาร์จจักระนะครับผมนะซึ่งปุ่มชาร์จจักระนี้เนี่ยมันสามารถไป combo กับปุ่มอื่นๆได้ผมนะเดี๋ยวผมจะมาพูดในหัวข้อหลังๆครับผมนะส่วนต่อมานะครับนะก็เป็นปุ่มที่4นะครับผมนะเป็นรูปกระดองเต่านะครับผมนะซึ่งปุ่มนี้นะครับนะก็คือปุ่มตั้งการ์ดนะครับผมนะเอาไว้บล็อกการโจมตีของศัตรูนะครับผมนะ ถ้าเป็นอาวุธพวกดาวกระจายหรือว่าอาวุธระยะไกลครับผมนะ ปุ่มนี้ก็จะสามารถบล็อกการโจมตีได้นะผมนะแต่ว่าถ้าเป็นตัวละครที่มาโจมตีเราเนี่ยตัวเราก็จะสามารถหลบการโจมตีได้ผมนะตัวเราก็จะแปลงร่างเป็นท่อนไม้นะผมนะสามารถหลบการโจมตีได้นะผมนะ สำหรับปุ่มตั้งการ์ดนี้ครับนะ โอเคครับผมในส่วนต่อมานะครับนะก็จะเป็นในส่วนของปุ่มรูปหมัดนะครับผมนะก็คือปุ่มเอาไว้กดตีนะ โอเคครับผมในส่วนต่อมาแล้วครับนะก็จะเป็นในส่วนของการ combo ของตัวละครนะผมนะว่าการ combo เนี่ยมันมีอะไรบ้างครับผมนะซึ่ง หัวใจหลักของการ combo เนี่ยก็คือปุ่มจักระนะครับผมนะที่ผมบอกเมื่อกี้นะที่ว่าปุ่มจักระเนี่ยมันสามารถใช้ร่วมปุ่มจักระเนี่ยมันสามารถใช้ร่วมได้กับปุ่มอื่นนะครับผมนะซึ่งการ combo เนี่ยต้องใช้ปุ่มจักระเป็นหัวใจสำคัญเลยครับผมนะถ้าไม่ใช้ปุ่มจักระก็จะไม่สามารถ combo ท่าได้ครับผมนะ ซึ่งปุ่มจักระเนี่ยมันสามารถ combo อะไรได้บ้างครับผมนะอย่างแรกเลยครับผมนะปุ่มจักระใช้ร่วมกับปุ่มดาวกระจายครับผมนะ ถ้าใช้ปุ่มจักระแล้วก็ ปาดาวกระจายออกไปครับผมนะ ดาวกระจายของเราเนี่ยมันก็จะมีจักระเคลือบอยู่ครับผมนะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันจะแรงกว่าปกติหรือเปล่านะแต่ว่าดาวกระจายของเราเนี่ยมันจะพุ่งไปเร็วขึ้นนะครับผมนะจากปกติปาไปเปล่าๆเนี่ยมันจะค่อนข้างช้านะครับผมนะแต่ว่าถ้าใช้จักระด้วยเนี่ยดาวกระจายก็จะเร็วขึ้นนะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้นะแล้วก็ต่อมานะครับผมนะปุ่มจักระใช้ร่วมกับปุ่มกระโดดนะครับผมนะปุ่มกระโดดเนี่ยถ้าเราไม่ใช้จักระเนี่ยมันจะเป็นการกระโดดเฉยๆใช่ไหมครับถ้ากด2ทีจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าใช่ไหมแต่ว่าถ้าใช้ปุ่มจักระด้วยเนี่ยตัวละครของเราเนี่ยก็จะพุ่งไปได้ไกลขึ้นนะครับผมนะเป็นการแบบยังไงอะวิ่งซิกแซกไปหาศัตรูครับผมนะเป็นแบบยังไงอะถ้าศัตรูอยู่ไกลเนี่ยกดปุ่มจักระแล้วก็กดปุ่มกระโดดไปด้วยเนี่ยตัวละครของเราก็จะพุ่งไปข้างหน้าไปหาศัตรูครับผมนะก็จะประมาณนี้นะในส่วนต่อมาแล้วครับนะก็จะเป็นในส่วนของปุ่มจักระใช้ร่วมกับปุ่มหมัดนะครับผมนะถ้าเราทำการใช้ปุ่มจักระกับปุ่มหมัดพร้อมกันนะครับผมนะตัวละครของเราก็จะทำการโจมตีพิเศษออกไปนะครับผมนะ แล้วก็คอมโบนี้นะครับนะสามารถใช้ได้กับตัวละครทุกตัวเลยนะผมนะแต่ว่ามันจะแตกต่างกันที่ท่านะผมนะเพราะว่าบางตัวเนี่ยเป็นการโจมตีระยะไกลครับผมบางตัวเป็นการโจมตีระยะใกล้นะครับนะอย่างซาสึเกะนะครับนะก็จะเป็นการโจมตีระยะไกลครับผมนะเป็นการพ่นลูกไฟออกไปครับผมนะ แต่ว่าถ้าเป็นเนจิเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีระยะใกล้ครับผมนะที่จะใช้ท่าไอ้หมุนๆนะท่าหมุนๆนะผมลืมชื่อไปแล้วนะ ก็จะแตกต่างกันที่ skill ของตัวละครนะผมนะไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่ใช้การโจมตีระยะไกลหรือว่าระยะใกล้ครับผมนะ แต่จะใช้ combo นี้ เหมือนกันครับผมนะจะใช้คอมโบนี้เหมือนกันนะก็จะประมาณนี้ครับผมนะโอเคครับผมในส่วนต่อมานะก็จะเป็นในส่วนของการใช้ท่าไม้ตายนะผมนะการใช้ท่าไม้ตายเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขอยู่1ข้อนะครับผมนะคือจักระของเราเนี่ยต้องเลยขีดนะครับผมนะ คือในเกมเนี่ยหลอดจักระมันจะมีขีดอยู่ครับผมนะถ้าจักระของเราต่ำกว่าขีดเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้ท่าไม้ตายได้ผมนะ ต้องมีจักระที่เลยขีดขึ้นมานิดนึงนะผมนะหรือว่าให้เต็มหลอดเลยก็ได้ผมนะถึงจะใช้ท่าไม้ตายได้ผมนะซึ่ง ในการใช้ท่าไม้ตายนะผมนะคือการใช้ ปุ่มจักระร่วมกับปุ่มหมัดเหมือนเดิมนะผมนะแต่ว่า ต้องทำการกดปุ่มจักระ2ทีนะผมนะแล้วก็กดปุ่มหมัดนะครับผมนะซึ่งมันก็จะแตกต่างจากคอมโบเมื่อกี้นะที่ว่าให้กดปุ่มจักระกับปุ่มหมัดนะครับผมนะ แต่ว่าการใช้ท่าไม้ตายเนี่ยจะต้องกดปุ่มจักระ2ครั้งนะครับผมนะแล้วก็กดปุ่มหมัดนะครับผมนะตัวละครของเราก็จะทำการโจมตีท่าไม้ตายออกไปนะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับความหมายของปุ่มต่างๆแล้วก็การใช้คอมโบต่างๆครับผมนะ โอเคครับผมหลังจากที่ได้แนะนำปุ่มแล้วก็วิธีการคอมโบต่างๆแล้วผมนะเดี๋ยวจากนี้เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเล่นให้ดูแล้วผมนะว่ามันเป็นยังไงนะโอเคครับ ไปที่ Free Battle Mode นะผมนะไป มาครับผมผมขอเลือกเป็นซาสึเกะแล้วกันนะ แล้วก็ตรงนี้ก็สุ่มมาเลย ได้รีมาครับ ได้ชิกามารุมา โอเคจัดไป แล้วก็ ตรงนี้ผมขอเป็นNARUTOกัน ตรงนี้ก็สุ่มมาครับ เนจิ เทนเทนครับผม มาโอเค แล้วก็ด่านผมขอเป็น ด่านนี้แล้วกันด่านสอบ จูดินโอเคครับ มาครับผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง โอ้ย นี่พุ่งเข้าไปนี่เตะ เตะเตะ โอ้โหหลบ นี่นะมันจะเป็นรูปท่อนไม้นะ นี่โดนหนึ่งดอก แล้วนี่นะจะเป็นการปาดาวกระจายนะด้วยจักระนะผมนะ นี่นะจักระมันจะใหญ่ขึ้นนะมันก็ แล้วแต่ตัวละครแล้วผมนะตัวละครบางตัวมันก็จะเป็นแบบอย่างเทนเทนอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบอาวุธออกมาแบบจะเยอะเลยนะแล้วก็ ซาเจเกะจะเป็นไอ้นี่นะ ดาวกระจายยักษ์นะผม อุ้ย ล่วง พุ่ง โอ้โหเนจิมา ชาร์จจักระก่อน เฮ้ยใจเย็นดิขอชาร์จจักระก่อนโอ้โห ไอ้พุ่ง โอ้ย เกิดการเล็กน้อยครับผม นี่เป็นท่อนไม้ท่อนไม้ โอ้โหนี่ไง ชาร์จ นี่พุ่งไป อุ้ย โอ้โหหลบเก่งเหลือเกิน หลบเก่งหลบเก่งเหรอกบเก่งหลบเก่งหลบเก่งหลบเก่งถีบหลังไป มาครับผม พ่นไฟ มาอีกทีนึง โอ้โหเนจิรับเต็มเต็ม ให้เพื่อนรับเหรอฮะนารูโตะให้เพื่อนรับไฟไอ้อุ้ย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  เอาไป พ่นไฟ มาเลยนารูโตะ นารูโตะนารูโตะเอาเป้า มาครับ จะใช้ท้าไม่ตายแล้วมาครับผม อุ้ยโอ้โหเขาบล็อกได้บล็อกได้ โอเค เรียบร้อยนารูโตะไปหวัน ชิโดริ เรียบร้อยครับผม
当然の結果だ。
โอ้โหชิกามารุกับลีที่ผมไม่ได้ใช้นะนารูโตะนี่เรียกมารัวๆผมนี่ไม่ได้ใช้เลย โอเคนะก็จะ ประมาณนี้แล้วครับผมนะ โอเคครับผมนะก็จะประมาณนี้นะครับนะหวังว่าคลิปนี้นะครับนะจะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนนะครับผมนะที่ โหลดเกมนี้มาเล่นครับผมนะมันก็จะ งงๆหน่อยนะแรกๆครับผมนะแต่ว่าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะจำปุ่มได้เองครับผมนะก็ขอให้คลิปนี้มีประโยชน์ต่อทุกคนที่เข้ามาเล่นเกมนี้กันครับผมนะซึ่งคลิปนี้ครับนะผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมนะถ้าใครชอบคลิปนี้ครับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับผมนะซึ่งคลิปนี้นะครับนะผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมนะ สวัสดีครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ครับ